สวัสดีครับผมช่างเกื้อนะครับ วันนี้ผมมาจัดส่งคิ้วบัวนะครับผม ผมมาจัดส่งคิ้วบัวขนาด4 คูณ 7นะครับ แล้วก็10 คูณ 4นะครับผม จัดส่งทั่วเขตอีสานนะครับ สนใจสั่งได้นะครับผม บริการจัดส่งทั่วเขตอีสานนะครับผม ค่าจัดส่ง 300 บาทนะครับผมคิ้วบัวเริ่มต้นที่ 60 บาทต่อเมตรนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับผม มีทุกลวดลายมีทุกแบบนะครับ นะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีค่ามัดจำนะครับ สนใจสั่งผมได้ครับ 0640648105 นะครับผมช่างเกื้อครับผม อันนี้นะครับผม อันนี้นะครับ การติดตั้งของผมก็จะเป็นตะปูเกลียวขนาด 8 มิลลิเมตรกับพุกเบอร์ 8 นะครับ แล้วก็ใส่ปูน อันนี้เป็นคิ้วบัวตันนะครับผมจะติดตั้งง่ายนะครับ คือใช้ตะปูเกลียวกับพุกเบอร์ 8 แล้วก็ใช้ปูนกาวนะครับผม เราใช้ปูนกาวนะครับผม นะครับผม วันนี้ผมจะส่งที่ ชุมแพแล้วก็หนองสองห้อง แล้วก็นี่ผมก็อยู่เขตโคราชนะครับผมผมอยู่เขต มหาสารคามนะครับผมบรบือนะครับผมนี่ครับผมสนใจสั่งผมได้นะครับ ผมในเขตอีสานนะครับ ผมวันนี้ผมอยู่หน้างานสารคามครับ นี่ครับผม สั่งได้นะครับ ผมปรึกษาได้ครับขอบคุณครับ